สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมบรรยากาศของ Waterside Karaoke Restaurant นะคะ เป็นร้านอาหารที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ที่จอดรถกว้างขวาง ไปวันที่ฝนตกก็จะมีร่มให้ด้วยนะคะ เดินเข้าไปในร้านนี่เหมือนเราอยู่ในรีสอร์ทเลยค่ะ Waterside Karaoke Restaurant เป็นร้านอาหารที่อยู่ย่านเกษตรนวมินทร์เลียบทางด่วนรามอินทรา ร้านนี้เขาก็จะตกแต่งสไตล์ Contemporary Resort พื้นที่กว้างมาก แล้วก็ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนนะ เราจะเห็นน้ำตลอดเลยนะคะ เหมือนรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บนผืนน้ำเลยค่ะ ภายในร้านอาหารนี่มีหลายโซนมากเลย เราจะนั่งแบบ Indoor Outdoor หรือห้องคาราโอเกะเลือกได้เลยค่ะ เป็นร้านอาหารที่มาได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ แล้วร้านนี้เหมาะกับการจัดเลี้ยงด้วยนะคะ เราต้องการจัดเลี้ยงแบบไหนเนี่ยบอกที่ร้านได้เลยค่ะ วันนี้ออกมาฉลองรับปริญญาน้องนะคะ แล้วก็จองห้องคาราโอเกะไว้ พนักงานก็น่ารักมากๆนะคะ พาโอเนี่ยเดินจากที่จอดรถนะคะ ไปส่งถึงห้องคาราโอเกะเลยทีเดียวค่ะ เดินชมบรรยากาศไปด้วย โอ้โห ฟินมากๆเลย ถ้าใครได้มาที่ Riverside Karaoke Restaurant เนี่ย โอ้รับรองได้เลยว่าจะต้องประทับใจกลับไปนะคะ สถานที่สวยบรรยากาศดีนะคะ อาหารอร่อย แล้วห้องคาราโอเกะนี่เครื่องเสียงดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารบางส่วนกันนะคะ อาหารน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆเลย น่ากินไหมคะ น่ากินสุดๆเลยใช่ไหมคะ ขาหมูนี่แห้งกรอบอร่อยมาก น้ำพริกปลาทู ใส่ครกมาเก๋มากๆเลย โห กู๊ดไอเดียเลยค่ะ ของหวานยังอร่อยเลยค่ะ แนะนำนะคะ Waterside Karaoke Restaurant เลียบด่วนรามอินทรา เป็นร้านอาหารที่มาแล้วมีความสุขจริงๆค่ะ ชอบถ่ายรูป ชอบอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ หรือจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์มาที่ Waterside Karaoke Restaurant รับรองว่าจะต้องประทับใจค่ะ